สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รถไฟไทย อยู่ที่บ้านปงเตา RB 123มีอะไรมาให้ชม เชิญมาชมตามมาครับ จาก บ้านร้องสู่ บ้านปงเตาอำเภองาว เบอร์3 เบอร์4เบอร์2เบอร์3พาเพื่อนๆเลาะ เก็บภาพการทำงาน บ้านปงเตาอำเภองาวลำปางนะครับ RB 123มากันทุกวันนะครับ งานช่วงพะเยาก็ไม่ค่อยมีละ จะวิ่งมา ที่งาวเป็น ที่สวนมาก เกือบลื่น เบอร์สี่ เบอร์สี่กำลังจะเท เก็บภาพไปฝากท่านผู้ชม รถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ เป็นเข็มซอยแนวนะครับ นี่คือสะพานชั่วคราวที่เรามาให้ไว้ ไม่ได้อะ
มาผิดอันมา เหยียบ135มา
เจาะ ให้มาวางเจาะแล้วก็ เหล็กมาละ เป็นของเหล็ก นี่ครับ เหล็กเตรียมมาลงบ่อเนี่ย ชุดสาม เหลือหยกหนึ่ง นะครับเหล็กเตรียมมารอ ลงหลุม3ให้8จุด center 4ตัว แล้วก็4มุมนอก เสร็จแล้วครับ
ครับมันแค่เราก็จะเป็นคนแก่ แต่ตำแหน่งใหม่ได้เด้อ
7.319 299428แล้วตำแหน่งยังไง ฮะ ไม่ตอบนี้ เนี่ยไหน
เบี้ยหนึ่ง มันเหลืออยู่สองลูก ตัวนี้มันพวกเบี้ยไปแล้ว ตัวนี้ลูกจอแบบมันลงเป๊ะเลย
ชมในหลายมุมนะครับ
พี่ก็จะ
เบอร์3นะครับ เบอร์6เสร็จแล้ว เบอร์5กำลังแกะแบบ เบอร์4กำลังเทไปแล้ว เต็ป2
ก็โตหมดแล้ว เขาไปเอาที่หลังว่าตะปูตะปูนี่วะ ตะปูเขาขีดมา ที่ไว้ ก็บ้างก็บ้าง ฮะ โอ้ยเขาอยู่ เบี้ยหนึ่งเหมือนกัน
เนี่ยคนงานหลังรถกันสีน้ำตาลนั่นบ่มีบ่
ไม่แน่ใจ
ว่าไอ้คนวิ่งก่อนบ่น้ำรถ ผู้คนกินมีอยู่เดี๋ยวก่อนมา ซ้ายมาซ้ายมา ผู้คนกินมีอยู่เดี๋ยวก่อนไป ขวาสามเส้น ซ้ายสามเส้น ซ้ายซ้ายซ้าย เดินหน้ามาก็สามเส้น เดินหน้ามาสี่เส้น มาเลยมาเลย 7.303ดิ บาท145เนี่ยสาม ตักเลยตักเลย 7.303 5.847ครับ 393.9 933 293 933 ถ่ายรูปไปเลยเนี่ย
Center 4มุมนอก4
ไม่แข่งหรือว่าไง
เสร็จแป๊บเดียว ใช้เวลา 10-20 นาที พร้อมทั้งเช็คตัวเลขไปด้วย พาท่านผู้ชมชมบรรยากาศ บ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง สายก็ 17-18 องศา น้ำอุดมสมบูรณ์ครับช่วงนี้
เดี๋ยว ไป มาเลยมาเลย ตอนนี้ 9.431 ครับ 0.923 ครับ เก็บเป้าขึ้น80เลย
เหล็กเตรียมรอแบบ เตรียมรอ8 จุด ได้2 จุดละ
เป้าขึ้นเล็ก50
ดึงตลับเมตร
ไปเด้อถอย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  โอ้ เป้า80เป้า ได้มา3 เส้น ได้มา2 เส้น อ๋อขนาดได้ เดินหน้ามาต้องหาเส้น ขวามา3 เส้น ขนาดได้ 3 เส้น ไปดูมาอย่างนี้อีก
8 จุดให้ 8 จุด
มุมมันเลยมุมบอกมันน่ะมุมบอก
ดึงตลับเมตรก็เสร็จเดี๋ยวเราจะไป ยาวกันต่อนะครับ
ได้เส้นหนึ่งเท่า
พาท่านผู้ชมมาชม การสร้างทางรถไฟ ไปก่อนนะครับเพื่อนๆโชคดีมีชัยสวัสดีครับ